มาดูข้อ 8 ว่าเขาแก้ปัญหาโจทย์นี้ยังไงกันดีนะ งั้นเราก็ไปดูโจทย์กันก่อน โจทย์เขาบอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่งได้ทำการสำรวจ ความนิยมของลูกค้าเกี่ยวกับการใช้พัดลม พบว่า 60% ใช้พัดลมชนิดตั้งโต๊ะ 45% ใช้ชนิดแขวนเพดาน และ 15% ใช้ทั้งสองชนิด อยากทราบว่า 1. ลูกค้าที่ไม่ใช้ พัดลมทั้งสองชนิดนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ 2. ลูกค้าที่ใช้พัดลมเพียงชนิดเดียวมีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยพอเราอ่านโจทย์เราก็พอรู้คร่าวๆก่อน และเราก็เอาโจทย์เนี่ยมาคิดเป็นขั้นเป็นตอนเอาละตามที่แนะนำไว้ก็คือ แนะนำว่า เราจัดกลุ่มข้อมูลตามโจทย์ออกมาดูก่อนว่าที่เขาให้มาตรงนี้มันจะแบ่งกลุ่มข้อมูลได้สักกี่กลุ่มและแต่ละกลุ่มมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ต้องมองให้ออกนะถ้าเขียนอย่างเงี้ยบางทีมันก็แยกยาก เราก็เริ่มแยกก่อนอันดับแรกเขาสำรวจกลุ่มลูกค้าที่ใช้พัดลม เนี่ยสำรวจความนิยมของลูกค้าเกี่ยวกับการใช้พัดลมก็คือกลุ่มลูกค้าที่ใช้พัดลมเท่านั้น นะเขาไปสำรวจขึ้นมา หนึ่งกลุ่มเลยซึ่งพัดลมเนี่ยมันจะมีหลายชนิดนะพัดลมไอน้ำพัดลมแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะพัดลมตั้งพื้นนี่เรียกพัดลมตั้งพื้น นะก็รวมหมดเลยเนี่ยไปสำรวจมา เสร็จแล้วสิ่งที่สำรวจมาทั้งหมดเนี่ยเขาพบว่า กลุ่มลูกค้าที่ใช้พัดลมตั้งโต๊ะเนี่ยอย่างเดียวเลยนะครับแยกออกมา1กลุ่ม แล้วก็แยกออกมาอีกว่าแล้วกลุ่มลูกค้าที่ใช้พัดลมแขวนเพดานอีก1กลุ่ม นะพัดลมอื่นไม่เอาพัดลมไอ้น้ำไม่คิดนะพัดลมตั้งพื้นไม่คิด ต่อมา แล้วกลุ่มลูกค้าที่ใช้พัดลมตั้งโต๊ะและแขวนเพดานอ๋ออันนี้ ใช้ทั้งสองแบบเลยนะต่อมาข้อที่5กลุ่มลูกค้าที่ใช้พัดลมตั้งโต๊ะหรือแขวนเพดานอันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่ารู้ว่าใช้อันนี้แหละ นะใช้ตั้งโต๊ะหรือแขวนเพดาน คำว่าหรือเนี่ยมันจะกว้างกว่าคำว่าและ นะคือใช้นะใช้นะครับจะใช้อย่างเดียวก็ได้หรือจะใช้ทั้งสองอย่างก็ได้ มีอยู่ในหรือหมดเลยนะ ใช้เพียงอย่างเดียวก็ได้นะหรือใช้ทั้งสองอย่างก็ได้เป็นหรืออยู่ในหรือหมด พอจะเข้าใจ พอเราได้การจัดกลุ่มตามโจทย์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่โจทย์กำหนดมาแล้ว เราก็ลองเอาข้อมูลตามโจทย์ที่เราแบ่งกลุ่มเนี่ยมาแทนค่าในรูปแบบของเซตโดยใช้แผนภาพ เวนน์-ออยเลอร์เข้ามาช่วย อันดับแรก นะ กลุ่มลูกค้าที่ใช้พัดลม นี่คือกลุ่มลูกค้าทั้งหมดที่ใช้พัดลมทั้งหมดเลยให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ที่เราเรียกในกรอบสี่เหลี่ยมว่าอะไรเอกภพสัมพัทธ์นั่นเอง นะงั้นเอกภพสัมพัทธ์ก็คิดว่าเป็น 100% นี่คือกลุ่มทั้งกลุ่มเลยที่เป็นสำรวจมาเฉพาะกลุ่มที่ใช้พัดลมทั้งหมดงั้นในพื้นที่กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้มีค่าเป็น 100% ต่อไป กลุ่มลูกค้าที่ใช้พัดลมตั้งโต๊ะนี่เราก็เป็นรูปเซตเป็นวงกลม นะพัดลมตั้งโต๊ะมีอยู่ 60% เราให้ตรงนี้เป็นเซต A นะให้ตรงนี้เป็นเซต A แล้วต่อมากลุ่มลูกค้าที่ใช้แขวนเพดานตรงนี้เป็นเซต B ซะ 45% อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มาแล้วอยู่ข้างบนนี่เห็นไหมครับ 60% 45% โอเคนะอันนี้เข้าใจแล้วนะฮะ งั้นพอเราเขียนรูปเซตปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็จะมองออกแล้วอ๋อทั้งหมดเลยเนี่ยคือ100รวมพื้นที่สีขาวนี้ด้วยนะ แล้วก็รวมพื้นที่เซตนี้อีก2อันเนี่ยรวมเป็น 100% ตอนนี้ต่อมาข้อที่4กลุ่มลูกค้าที่ใช้พัดลมตั้งโต๊ะและแขวนเพดานนะครับ ก็คือการเอาเซต A กับเซต B เนี่ยมาทำการหาว่า intersection มันอยู่ตรงไหนก็แปลว่าเอา2อันมาชนกันก่อน เราก็จะเจอจุดร่วมตรงนี้ นี่แหละคือกลุ่มจำนวนคนที่ถูกแบ่งเอาไว้ในพื้นที่จุดตัดกันตรงนี้เนี่ยที่เรียกว่า intersection เนี่ยคือกลุ่มคนที่ใช้ทั้งพัดลมตั้งโต๊ะแล้วก็ใช้ทั้งพัดลมแขวนเพดานด้วยซึ่งโจทย์ให้มาแล้วว่าตรงนี้มีอยู่ 15% นะตรงนี้มีอยู่ 15% นะครับตามโจทย์ที่ให้งั้นเราก็จะรู้ค่า set A intersection B set B นั่นเอง 15% ตอนนี้แล้วกลุ่มลูกค้าที่ใช้พัดลมตั้งโต๊ะหรือแขวนเพดานเนี่ย นะก็คือเราเห็นข้อมูลแล้วเอ๊ะแล้วถ้าเป็นข้อมูลของคนที่ ใช้พัดลมตั้งโต๊ะหรือแขวนเพดาน คำว่าหรือหมายความว่ารวมตรงนี้ด้วยรวมตรงนี้ด้วยและก็รวมตรงนี้ด้วยนะครับ งั้นจำนวนตรงนี้ ก็เป็น A union B นั่นเอง นะฮะซึ่งใน A union B เนี่ย มันมีปัญหาตัว intersection ตรงนี้ที่ว่ามันเป็นข้อมูลที่ถูกบวกซ้อนอยู่ในเซต A แล้วก็บวกซ้อนอยู่ในเซต B เราก็เลยยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว เซต A union B เนี่ยจริงๆเท่าไหร่ยังไม่รู้ อันนี้ให้เห็นทิศทางก่อนนะ ต่อไปยังไม่ไปถึงคำถามนะครับจะไปถึงคำถามแล้ว ทีนี้เราเข้าใจที่มาที่ไปแล้วนะแต่นี่คำตอบที่โจทย์ต้องการเนี่ย นะคืออะไร ลูกค้าที่ไม่ใช้พัดลมทั้งสองชนิดมีกี่เปอร์เซ็นต์พอเราเห็นเป็นภาพเวนน์-ออยเลอร์ปุ๊บ นี่ก็คือจำนวนคนที่อยู่ในพื้นที่สีขาวด้านนอกนั่นเอง ที่ไม่รวมอยู่ในเซตนะเอาเฉพาะที่สีขาวที่อยู่ด้านนอกซึ่งตรงนี้ในรูปแบบของเซตนะครับเนี่ยระบายสีให้ดูเป็นสีออกส้มๆอย่างนี้นะ ตรงนี้ในรูปแบบของเซตเขาเรียกว่าจำนวนของ A นะครับ Union B prime หรือ complement ของ A Union B นั่นเองพื้นที่ด้านนอกตรงนี้ เอาละอันนี้ก็คือโจทย์ต้องการข้อที่ 1 เราก็จะได้สิ่งละข้อที่ 1 ก็คือ A Union B prime ข้อที่ 2 โจทย์ต้องการคนที่จะใช้พัดลมเพียงชนิดเดียวเท่านั้น คำว่าเพียงชนิดเดียวหมายความว่า ถ้าเป็นพื้นที่สีแดงๆตรงนี้ นะ ซึ่งไม่ใช่ A ทั้งหมดนะมันต้องเอาตรงนี้ออก intersection ออก มันก็จะเหลือเป็นพื้นที่สีแดงๆก็คือคนที่ใช้พัดลม สองเซต A คือพัดลมตั้งโต๊ะ ตรงพื้นที่เขียวๆนี่ก็เป็นคนที่ใช้พัดลมแขวนเพดาน แล้วในรูปแบบของเซตเราจะเขียนอย่างไรเราก็ไปดูนะครับ นี่ครับในการเขียนรูปแบบของเซตเรามาทำความเข้าใจทีละตัวตัวแรกก่อนนะ A union B ลบ จำนวนของเซต B นี่นะฮะ นี่คือ A อันนี้คือ union ทั้งหมดถูกไหมอันนี้คือ union ทั้งหมดนะครับ ถ้าลบเอาสีเขียวออก ลบเอาสีเขียวออก มันก็จะเหลือพื้นที่ สีชมพูที่แหว่งๆตรงนี้ ตรงนี้แหละคือค่าแรก เป็นคนที่ใช้พัดลมตั้งโต๊ะล้วนๆเฉพาะพื้นที่ที่แหว่งแล้วนะ ใช้พัดลมล้วนๆเพราะฉะนั้นด้านนี้เหมือนกัน นะอันนี้ก็คือลบเอาเซต A ออกตรงนี้เอาออกก็จะเหลือแต่สีเขียวๆสีเขียวๆก็จะเป็นคนที่ใช้พัดลมแขวนเพดาน ล้วนๆถ้าได้2อันนี้เมื่อไหร่เอามาบวกกันก็จะเป็นคำตอบของข้อที่2อันนี้คือให้ดูที่มาที่ไปของการคิดตัวเลขก่อนการคิดสูตรก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องการคำนวณ นะครับก่อนที่ไปดูเรื่องคำนวณสังเกตว่ามันจะมีตัวร่วมอยู่ตัวหนึ่งคือตัวนี้ A union B นี่แหละทำไมมันต้องเข้าใจตรงนี้เพราะสังเกตว่า A union B อยู่นี่เห็นไหมครับ A union B ก็อยู่ตรงนี้และ A union B ก็อยู่ตรงนี้งั้นถ้าเกิดเราหา A union B ได้คำตอบทั้ง3อันออกหมดเลย เอาละเพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรก่อนเราต้องหา A union B ก่อนเราก็ไปดูกันต่อวิธีการหา นี่คือ A union B นะ A union B เนี่ยเคยทำไปหลายข้อแล้วนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เอาเซต A ทั้งหมดนี่เซต A ทั้งหมด 60% นะฮะนี่คือ 60% บวกกับเซต B ทั้งหมด 45% เสร็จแล้วมันมีตัวเกยอยู่ตัวที่ เป็นข้อมูลที่ อยู่ถูกบวกแฝงอยู่ทั้งสองฟากเลยต้องลบออก1ตัวนั่นก็คือ A intersection B สีเหลืองๆนี่ลบเอาออกนะซึ่งมีค่าเป็น 15% นะครับถ้าเราทำอย่างนี้ได้มันก็จะได้ค่าเป็น A union B ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะก็ 45 ลบ 15 ก็เหลือ 30 30 เอาไปบวกกับ 60 ก็เป็น 90% ครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ในตรงนี้นะฮะสีแดงสีเหลืองสีเขียวบวกกันตรงนี้คือ 90% A union B พอเราได้ตรงนี้เสร็จเราก็หาตัวนี้ได้แล้ว นะเพราะว่า A union B prime เนี่ยมันก็คือ universe ทั้งหมด Universe ทั้งหมดก็คือ 100% นะเอาไป ลบออกจาก A Union B ก็คือพื้นที่ในสีวงกลมในสีเซตนี้ก็คือที่เราหาไปแล้วข้างบนคือ 90% เสร็จแล้วข้อที่ 2 ก็ได้คำตอบแล้วครับคือ 10% นะอันนี้ก็คือคนที่ไม่ใช้พัดลม ตั้งโต๊ะและไม่ใช้พัดลมเพดานตอนนี้ต่อมา คนที่จะใช้พัดลมตั้งโต๊ะอย่างเดียวก็ A Union B นี่อยู่นี่เห็นไหมนะเราหาแล้วนะเราก็ใส่90 ใส่แล้วก็จำนวนของเซต B เราก็รู้แล้วที่โจทย์ให้มาคือ 45 90 ลบ 45 ก็เหลือ 45 นะครับนี่ก็คือเฉพาะพื้นที่สีแดงๆอย่างเดียว นะคือ 45 ต่อไปคนที่ใช้พัดลมแขวนเพดาน A Union B เราก็หาแล้ว 90 แล้วก็ค่าของเซต A ก็อยู่ตรงนี้ 60 เราก็ 60 มาใส่ นะ90 ลบ 60 ก็จะได้ 30 นี่วิธีคำนวณอันนี้ก็หน้านี้ใช้ในการคำนวณเวลาทำส่งคุณครู ก็ทำหน้านี้ก็พอ นะก็เราก็เขียนขั้นตอนในการคำนวณแบบนี้ 1 2 3 4 ขั้นตอน นะ ลอกไม่ทันก็จดล็อกจอไว้ลอกให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวจะหน้าจอมันจะหายไปแล้วจะไปอธิบายต่ออยู่ไม่เสร็จ ไปต่อนะ แค่นี้เองนะเมื่อเราคำนวณเสร็จได้แล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะจำได้ไหมนะอันแรก ลูกค้าที่ไม่ใช้พัดลมทั้ง2ชนิดก็คือ A union B prime มี 10% ลูกค้าที่ใช้พัดลมเพียงชนิดเดียวก็คือ A union B ลบ B นะ A union B ลบ A อันนี้ได้2อันนี้ก็มาบวกกันก็จะเป็นคำตอบนะครับอย่างนี้เลยข้อ1ลูกค้าที่ไม่ใช้พัดลมทั้ง2ชนิดมี 10% ลูกค้าที่ใช้พัดลมเพียงชนิดเดียวมี 75% แค่นี้เองนะก็เป็นคำตอบข้อที่ 8 คิดว่า จะช่วยให้ลูกนักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือกันเก่งๆนะ และไปดูกันข้อที่ 9 ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ